ผักกำลังงามเลยนะ ผักนี่ผักงามมากบรรยากาศเย็นๆโอเคเลยแหละ ตรงนี้ก็โอเคเลยนะ โฮมสเตย์ บอกว่าสารดินโฮมสเตย์ นะ ก็เหมาะสำหรับมานั่งพักผ่อนหรือก็ถ่ายรูปได้เนาะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับบรรยากาศสวยเลย อันนี้คือเป็นบริเวณโดยรอบนะครับ เหมาะสำหรับมานั่งออกกำลังกาย ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคอยู่ เนี่ยครับตัวโฮมสเตย์เห็นไหมฮะตัวโฮมสเตย์สารดินตรงนี้ครับ เดี๋ยวยังไง ก็ ไปต่อเดี๋ยวมันจะมืด พอมืดแล้วมันก็จะมองทางไม่เห็น เดี๋ยวให้ดูผักให้ดูผัก โอ้ เนี่ยผักนี่กำลังงามเลยเนี่ยโอ้โหปลูกในนี่เลย ถ้าเอาไปปลูกอย่างนี้ได้นะ หาเรือแบบนี้แล้วก็เอาผักไปปลูกรู้สึกว่าเป็นผักอะไรเนี่ย ผักอย่างนี้น่าจะกินได้อยู่ ผักแบบนี้กินได้ ผักกินได้ผักกินได้ ครับ ก็ยังมีผู้คนแถวนี้ก็ยังออกกำลังกายยังอันนี้กันอยู่ ครับก็เก็บภาพแถวนี้นะถือว่าบรรยากาศโอเค ครับยังไงคลิปนี้ ก็ขอไว้ตรงแค่นี้ก่อนนะครับ